ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อากาศเย็นๆมาหยอดขนมกันนะครับ วันนี้ผมเริ่มหยอดตั้งแต่ตี 5นะครับ อากาศเย็น แป้งออกจะเหนียว มาดูกันครับว่าวันนี้ อากาศเย็นๆขนมจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเร่งไฟล่างให้เต็มหยักไปเลยครับ เพราะอากาศเย็น ลองดูครับ 300เลยนะครับ มาครับ หยอดแรก พิมพ์แรก แป้งออกจะเหนียวเหนียวกว่าปกตินะครับ ต่อกันพิมพ์2เลยนะครับ พิมพ์นี้ใหญ่หน่อย19หลุมเอ้ย18หลุมครับ ต้องเร่งหยอด ต่อเลยนะครับ พิมพ์ที่3 12หลุมเท่ากับพิมพ์แรกนะครับ อากาศเย็นๆมาดูกันครับว่าเนื้อขนมจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ได้แล้วครับ1โอ้โห หน้าบนออกจะค้ำไปหน่อย เดี๋ยวดูหน้าล่างนะครับ ข้างล่างก็โอเคอยู่ครับ โอ้พิมพ์ใหญ่นี่หน้าบนค้ำมากไปหน่อย อย่างว่าครับหน้าหนาวต้อง เพิ่มไฟให้แรงกว่าปกติครับ พิมพ์ที่3อ๋อพิมพ์ที่3โอเคอยู่ครับหน้าบน หน้าล่างออกจะเข้มไปหน่อยนะครับพอเร่งไฟเต็มที่ นะครับเดี๋ยวลองดูหยอดที่ หยอดรอบ2กันนะครับ หน้าหนาวเตี๋ยอีกอย่างคือว่าแป้งฟูไม่เต็มที่นะครับ เนื้อขนมจะได้น้อย นี่ครับ รอบ2นะครับ เริ่มเข้าที่แล้วครับ โอเคครับเนื้อสวยเลย หยอดต่อเลยครับ อบเลย มาครับพิมพ์นี้12หลุมเหมือนกัน ดูนะครับ รอบ2ของพิมพ์นี้นะครับ โอเคครับ <laughs> ค้ำไปนิดนึงแต่โอเคอยู่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ18หลุม จะวนกันอยู่อย่างนี้นะครับทั้งวัน การเปิดไฟแรงก็ต้อง ไวหน่อยครับ เร่งหยอด เดี๋ยวพิมพ์ข้างในจะไหม้นะครับ โอเคครับขนมโดยรวม นี่ครับต้องคอย <laughs> วัดอุณหภูมิโดยใช้ฝ่ามือนะครับ รู้สึกว่าขนมเริ่มติดก็ใช้น้ำมันทาเอาหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวพิมพ์จะแห้งไว มีลมเลยครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวยครับขนม ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าได้น้อยไปหน่อย แป้งไม่ฟูครับ